จะบอกน้องๆนะคะน้องๆทีมทะลุทั้งหลายนะคะทำไมคะพี่ไอ้ที่มึงพยายามในการที่จะไปทะลุกำแพงวัง วังไหนวังพระบรมมหาราชวังที่ที่สนามหลวงมันจะมีพระบรมมหาราชวังตรงวัดพระแก้วมันจะมีพระบรมมหาราชวังใช่ไหมเออวัดพระแก้วเนี่ยเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าได้แต่ว่าโซนตรงพระบรมมหาราชวังเนี่ยมันจะมี safe zone ใช่ไหมอ่านั่นแหละที่มึงพยายามที่จะเข้ามึงบอกว่าเอ้ยพระบรมมหาราชวังภาษีกูทำไมกูจะเข้าไม่ได้ มึงพยายามพูดแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มึงก็พยายามเนี่ยเอาสัญลักษณ์ของความอนาธิปไตยไปโพสต์อยู่ตรงกำแพงพระบรมมหาราชวังนะตรงฝั่งตรงข้ามกันกับอ่าตรงนั้นนะนะเออนั่นแหละกูเห็นอยู่เห็นอยู่แล้วยังไงอะพี่นั่นแหละต่อไปนี้มึงอย่าทำ มึงอย่าทำนะอย่าทำพี่ขอร้องมึงอย่าทำทำไมอะพี่ผมทำมึงอย่าทำเขาทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วต่อไปมึงอย่าไปทำตรงนั้นมึงอย่าพยายาม มันไม่ใช่ภาษีมึง เฮ้ยภาษีผมมันไม่ใช่ภาษีมึงกูฟังฟังกูสิว่ามันไม่ใช่ภาษีมึง พระบรมมหาราชวังเนี่ยคือเป็นบ้านเก่าของเจ้าสมัยก่อนและพระบรมมหาราชวังตรงนั้นเนี่ยเป็นบ้านส่วนองค์ส่วนตัวและเป็นเงินทุกบาททุกสตางค์ส่วนตัวของรัชกาลที่หนึ่งท่าน รัชกาลที่หนึ่งใช่กษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นปฐมฤกษ์ เป็นเจ้าของบ้านก็คือพระบรมมหาราชวังตรงนั้นเป็นที่อยู่ เป็นเหมือนบ้านมึงนั่นแหละนะเป็นเป็นเหมือนบ้านของพวกมึงที่ที่ที่พวกมึงก็มีบ้านใช่ไหมพวกมึงมีบ้านนั่นนะคำว่าวังเนี่ยก็เป็นเหมือนบ้าน แล้วพระบรมมหาราชวังตรงนั้นเนี่ยนะคะก็คือมีนะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งคือเป็นบ้านของรัชกาลที่หนึ่งแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้มีราชการไหนเข้าไปอยู่เขาก็เลยทำเป็นพระบรมมหาราชวังแล้วก็มีไว้สำหรับการทำพระราชพิธีหลวงทั้งหลายเพราะฉะนั้นพวกแกอย่าเอาอะไรไปไปวาดไปเขียนไปอะไรอย่าทำอย่าทำ อย่าทำไม่ใช่ก็เป็นภาษีผมอ่ะไม่ใช่ภาษีมึง เป็นเงินส่วนองค์ของรัชกาลที่หนึ่งเลยไม่เกี่ยวกับภาษีมึงไม่เกี่ยวกับภาษีราษฎรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยพี่ขอบอกไม่เกี่ยวเลยมึงอย่าไปทำที่ไหนที่ที่ทำได้เนี่ยกูจะบอกแล้วที่ไหนที่ทำได้ไอ้ที่ที่ทำได้เนี่ยนะที่เป็นภาษีมึงอะนะ มึงมึงทำมึงมึงมึงสามารถที่จะไปประท้วงได้ไปไปอยู่ข้างหน้าได้อะไรได้แล้วมึงก็เข้าไปสะดวกได้เลยเนี่ยไอ้ที่เป็นภาษีมึงอะเดี๋ยวกูจะบอกที่ไหนอะพี่ผมจะไปอ่ามึงเข้าใจนะภาษีมึงเนี่ยบางขวางในภาษีมึงลาดยาวภาษีมึงคุกทุกจังหวัดนี่ภาษีมึง เอ่อคุกบางเขนภาษีมึงเอ่อคุกที่อ่าโรงพักอะใต้ถุนโรงพักอะนะคุกใต้ถุนโรงพักอันนั้นภาษีมึงอ่าโอเคนะอันนั้นนั่นภาษีมึงอันนั้นมึงไปได้เลยมึงตามสะดวกเลยมึงไปปุ๊บมึงรายงานตัวต่อสารวัตรเลยมึงรายงานตัวต่อสารวัตรผู้กำกับตรงไหนก็ได้มึงใกล้ที่ไหนมึงไปคุกนั้นได้เลยแล้วมึงนั้นนั่นภาษีมึงจริงๆภาษีมึงเลยลาดยาวก็ภาษีมึงบางขวางนี่ภาษีมึงเออโอเคนะนั่นแหละ